เอาเลยครับโอเคฮะวงขวาแบบนี้ครับก็หลายๆคนถึงพื้นแล้วครับ
อุ้ย kog นะครับไปที่ซ้ายล่างนะครับแล้ว
ครับ
valdus เดอะเมอร์เดอร์ก็อยู่ใกล้ๆกับ
โอ้
RQ นะ
ถูกต้อง
อุ้ยแล้วมีไม่กี่ทีมนะครับที่ไปที่วง
โอ้คือคนที่ไปที่วงเนี่ยพี่อาร์ตครับ คือสบายเหมือนกันเพราะว่าพื้นที่ดินมันน้อยแล้วนะ
เออ
เอาพูดจริงเดี๋ยวผมกลัวมันจะบีบขวาไปเนี่ยวิกฤตนะท่านผู้ชมฮะ
มีพื้นที่เล่นอยู่แล้วแน่ๆนะครับสำหรับจุดลงที่เกิดขึ้นนะครับ
ใช่ครับ ขับยี่สิบสี่กำลังจะเข้าวงหกในการได้สวยๆเหมือนกันเฮ้ยแล้วเมื่อกี้ g nine ขับรถผ่านออเรนล็อกฮะแล้วหม่งลงน้ำไปแล้วฮะโอ้โห
ต้องการข้ามทางแม่น้ำนี้หรือเปล่าครับ
ไม่รอดนะอย่างนี้ g nine ครับเดี๋ยวต้องดูครับเพราะว่าเพื่อนเนี่ยโอ้ยแล้ว g nine มาคนเดียวอย่างไกลครับ
ห่างมากไม่รู้เพื่อนเห็นหรือเปล่าว่ามีออเรนล็อกซ์อยู่นะครับ
โอพีอาร์ครับ RQ ที่น่ามีปัญหาแล้วครับ เท่าที่ผมสังเกตคือไม่มีรถครับ
แย่เลย
อ่าแล้วยิงสวนมาจาก g nine ครับตอนนี้ไปน็อกมาวี่ได้ครับโอ้โหจะรถจอดตรงนี้เลยขโมยรถได้หรือเปล่าแล้วกิวจอดนี้ไปน็อกเออร์นี่เหมือนกัน
เอาแล้วครับโดนสวนมาเหมือนกันจาก เอส เค เอส ครับตรงนี้ลาสเกลอยู่ใต้สะพานครับ g nine นี่มุดน้ำลงไปต่ออีกรอบหนึ่งครับตรงนี้
ใช่ครับโอ้โหนี่ g nine นี่เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับผมและ
นั่นดิฮะ
beer11 ครับรีบลงมาเนี่ยเพื่อจะมา cover นะครับดูครับออกมา scope ดูก่อนครับว่าช่วย g nine เพราะ g nine เนี่ยทำอะไรไม่ได้ต้องขึ้นมาหายใจแล้วขาดออกซิเจนแล้วแล้วเขาชุบเพื่อนขึ้นมาได้แล้วด้วยเขาโหม่งลงมาโหม่งลงมา
อุ้ย
beer11 กดไปสิบเจ็ด damage กดไปรถหันเลี้ยวเข้ามา beer11 โดนสวนมาต้องหลบเข้ามาก่อน
โอ้ดูครับจะช่วยกันยังไงแบบนี้ RQ เทน่าเดือดร้อนแล้ว g nine น็อกอีกหนึ่งครับไปน็อกไปน็อกกิลได้ตรงนี้ครับแล้วยังไงสวนไปอีกคนหนึ่ง อ๋อล็อกต้องมีอย่างแหย่งบ้างนะครับแบบนี้ครับแล้วพีคมาคูณหกเก็บกิลได้ไหมได้ครับแม่ได้คิวจากกิลไป แล้วดูว่าอันโต้แล้วมันก็ง้างระเบิดนานเหลือเกินแล้วบอลระเบิด
อุ้ย
drop หรือเปล่าฮะแบบนี้
ไม่ไม่นะพี่อาร์ตไม่แต่ว่าไฟไฟของ
โอ้โห
g nine ไปโอ้มันไม่ถึงกระแทกไปครับกระแทกเพดานสะพาน
เอากระแทก โอ้ดูครับ
โอ้ยแล้วด้านบนนะมีรถอยู่คันหนึ่งวิ่งมาครับ RQ บอกชาร์จดิฮะแล้ว g nine ยิงไป RQ เลี้ยวหักซ้ายไปหวังจะเปิด team fight ก่อนเล่นล็อกครับแล้วล็อกติดอยู่ในสะพานแล้วยิงสเปรย์ให้รถมันระเบิดแล้ว beer11 จังหวะนี้เปิดฉากน็อกแอนโต้ไป
แล้วดูฮะสเปรย์ red dot ทะลุไปเรียบร้อยครับเรียบร้อยมาอย่างไม่น้อยแล้วแม่ดูครับมาวี่
เรียบร้อยไม่เหลือแล้วครับมาวี่โดนน็อกไปค้รับจาก
โอ
beer11 ครับสเกลจังหวะนี้ไปน็อก beer11 ได้เหมือนกันแล้ว beer11 ครับได้แต้มจากแอนโต้ไปแล้วเข้ารวบหมดแล้วครับ RRQ อาเทนาใต้สะพาน
ตำแหน่งตำแหน่งตรงนี้ครับ เอาละพีกลับมา kog เรียบร้อยครับมาซุปเจ็ดไปโดนเอ็นคอร์น็อกไปครับอาฮาแล้วฮะมาชนคนเดียวแล้วไปเสี่ยงด้วยเรียบร้อยเลยครับโดนเก็บเกมไปครับซุปเจ็ด
ครับ
เอ็นคอแกหันมาส่วนชุดเดียวฮะน็อกคารั้วไปเลยเมื่อกี้นี้
เดินตัวต่อไปแล้วเจอาร์เซลจะโมงใส่เมกาสตาร์ล็อกจอดเข้าชนบ้านแล้วสแวักที่น็อกอยู่จะโดนซ้ำครับล็อกจะมาซ้ำใจแกกล้าหรือแกเล่นคอปาระเบิดดักไว้แล้วเขาเห็นแล้วครับแล้วจอดนี้วีซี่อาเล่นคอระเบิดน็อกล็อกคดีพลิกแล้วครับแล้วตอนโดนระเบิดหน้าโยกไปต้องไฟต้องไฟเบรกไว้
ดูครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ เชสซาเซลกับ เมกาสตาร์และยังไงครับ
แล้ววีซี่แกไฟเข้าไปเรียบร้อยครับได้แต้มจากล็อกไปแล้วครับแล้วไฟต่อเนื่องฮะแม่แกเก็บมาเยอะครับมาดูครับมาล้นหาที่แล้วครับเจอาร์เซลครับมาดันใส่เมกาสตาร์ที่เขาตั้งรับอยู่แล้วนะครับ
โอ้ ดูครับสแวักน้องอยู่ในบ้านแล้วชุบได้อย่างนี้ไม่มีปัญหาครับเว็กซี่แล้วเอาตรอนเหมือนได้ยินว่าวิ่งเข้าบ้านไปคนหนึ่งครับ
อุยพาราดอกครับต้องหนีออกมาก่อนแล้ว เอ็ม เจ จะกำระเบิดเอาตอนว่าไงเอาตอนต้อง painkiller ก่อนแล้วหันไปดูเพื่อนว่าเมื่อไหร่ครับ เมื่อไหร่จะมาช่วย
โอ้โหดูครับ
โอ้โหกลับไม่ได้แล้วด้วยนะแบบนี้ครับแล้วดู เอ็ม เจ เอ็ม เจ กำระเบิดแล้วหน่วงแล้วปากระทบเข้าไปมันไม่โดนแล้วไฟเหยียบไฟซะเอง
เอา
เอ็ม เจ ไฟลุกไฟลุกฮะก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวสองยังไม่เป็นไรโอ้โหเกือบหงิกเกือบหงิกเหมือนกันสำหรับเอ็มเจ
<laughs> เกือบหงิกเหมือนกันนะเมื่อกี้นี้แล้วดูครับเอ็นคอร์ในปั๊มยารออยู่พยายามจะชาร์จเข้ามาทีเดียวครับ
เอาเลยครับกลายเป็นเมกาครับจะเลฟเข้าใส่ จี เอ็กซ์ อาร์ Cell แล้วมีการแปะ smoke เพราะวงฟ้ามันมาแล้วปู smoke นำทางไปผมบอกเลยว่าไฟนี้ยุ่งเหยิงแน่ๆ
ใช่ครับ เดือดร้อนแน่ๆครับทั้งคู่ครับตรงนี้แล้วดูครับ เวกซี่ฟื้นตัวมาแล้วจะพยายามจะชาร์จไปแต่แม่เหมือนกักกาโตโตสมีวิ่งกลับมาเหมือนกันแล้ววิ่งเราดีวิ่งสุดมาแล้ว peek หลัง smoke เรียบร้อย double kill double knock ไปเลยครับเวกซี่ โอ้โหเอาเลยครับ แล้วเป็นสแวักครับมาเก็บ kill ไปแล้วเช่นเดียวกันครับตรงนี้ครับเป็นนะไอทันกิครับเป็นน็อกคืนมาเหมือนกันแล้วดูครับโอ้โหเป็นซักซี่นะจากบิกตรอนครับมาแจมเหมือนกันตรงนี้แล้วดูเอทันกิเรียบร้อยเลยครับเหมือนจบสิบห้าไปเลยครับเมื่อกี้นี้เจสอาร์เซลครับ
โอ้หาล้นหาเรื่องเองอะพี่อาร์ตไปน็อกเข้าในบ้านแล้วขับเข้ามาชาร์จฮะล็อก
โอ้
แล้วโดนไปแล้วจอนี้อยู่ไฮ double knock ได้ครับแล้วไมโครบอยจอนี้ไปน็อกได้เหมือนกันน็อกบาก้าไปแล้วมาตินโดนน็อกจากซีกอสครับโอ้โหแล้วดู fight ตรงนี้ทีม ไอ เอ็น ดี มีปัญหาเอ็นคอไหลตายไปครับแล้วเบรกจอนี้ไปน็อก G9 ของ RRQ แล้วคาชุบครับโดนน็อกเหมือนกันจากซักซี่ของบิกเกตอนเลดเอเลียนแล้วอยู่ไฮจอนี้อูซี่ลูดสี่สองศูนย์พีพีโอพีออกจากเกมไป
เรียบร้อยครับตรงนี้ครับแม่ดูครับทีม Secret ทีม Secret แล้วดูอาร์มโจเนี่ยวอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์ไปน็อกใส่นิโยได้แล้วหลุยส์ไป headshot ใส่จีนายไป
G9 โดนเก็บจากเกมไปแล้วนะครับแล้วคาชูเขาตามไปติดโดนลายเซ็นไปแล้วดีพีเจ้านี้เปิดฉากน็อกหลุยไปเหมือนกันโจนาธาน reload นิดนึงเจ็บมาแล้วแบ็คน็อกวงไปแล้วคาสกอตโดนอาร์มโจนน็อกไปอาร์มโจนบอก fight แบบนี้ผมไม่ได้กลัวครับอาร์มโจนลากมาอาร์มโจนลากมาโจนาธานไปเก็บได้เหมือนกันน็อกไปหนึ่งแล้วสุดท้าย fight นี้โอ้โหแลกกันมาเสียหายแต่วอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์เอาตัวรอดไปได้
เรียบร้อยครับแบบนี้ครับแล้วดูครับแม่ไอช็อตเข้าไปน็อกใส่สเลเยอร์เหมือนกันแล้วก็ดัตได้ kill จากนิโยแล้วก็ซีกอฟไปแล้วก็คลัชกอฟด้วยเช่นกัน
ใช่เมื่อสักครู่นี้นะ ที เอส เอ็ม Entity ก็เลยออกจากเกมไปครับ
อ่า
fight นี้ของวอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์สวยงามครับ
ครับ
แล้วบอสซ่าเจ้านี้ครับไปเก็บได้ครับส่วนน็อกไปเหมือนกันครับแล้วแบล็คครับของฟรีสไตล์ครับตายวงไมโครบอยก็ไปน็อกบอสซ่าได้อีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องครับวงเด้งไปที่พื้นที่ค่อนข้างจะว่างครับเมื่อกี้นี้ครับ
พาราดอกครับไปเก็บไว้ออกจากเกมไปรีเจ็คสกาเลตก็เสียผู้เล่นไปแล้วพาราดอกไปเก็บยูเรลี่ออกจากเกมไปเหมือนกันครับแล้วลุยส์ครับตายวงไปภาพตามมาที่อาร์มโจนวอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์ครับ on fire มาแล้วนะครับตอนนี้ครับเหลือสี่คนครบเลยนะครับ
ถูกต้องครับมาแล้ววงนี้ที่ทีมไทยใกล้ที่สุดนี้จะเป็น kog นะครับ อยู่ติดกับขอบวงมากที่สุดแต่ว่า Walrus the Murder ครับอยู่ใกล้ๆเหมือนกันแล้วลักซี่ครับไป headshot น็อกเบรกได้ครับตรง Box Gaming Walrus the Murder ตอนนี้มีห้า kill แล้วนะครับ
ใช่ครับ
และยังเหลือผู้เล่นครบสี่คน
มาเฉียบเฉียบมาเฉียบเฉียบวอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์
อ่า
แต่ตอนนี้พวกเขาอยู่นอกวงนะต้องระวังทีมซีเคทมาเลเซียครับ
ถูกต้องครับ
แล้วมาริกครับไหลตายวงไปบิกตอนเลสเอเลียนฟรีสไตล์จบไปแล้วครับรู้สึกเป็นอันดับที่สิบสองลักซี่ลักซี่เคาะพรีไฟใส่ทางบ็อกซ์เกมมิ่งจากเวียดนามแล้วโลกิพยายามจะดึงเพื่อนขึ้นมาลักซี่ขึ้นมาแล้ว RRQ อาเทนาอยู่ในไลน์ของบิกตอนเลสเอเลียนด้วย
ดูครับ โลกี้ฮะจะบ็อกซ์เกมมิ่ง
โอ้โหชัด
เคลื่อนตัวขึ้นมาและอาร์คิวเทน่าคือ
ชัดแล้วฮะเดินครับ
อืม
โอ้
ไม่มีรถนะ
ไม่มีรถฮะดูมาจากเมื่อกี้ตำแหน่งที่ยืนยืนกันนะครับ
อืม ครับ
อ้าวแล้วพาราดอกครับฟังเสียงอยู่พาราดอกและชาซินอูซี่มาใกล้ๆอูซี่มาใกล้ๆแล้วลูดหลอกล่ออยู่หลังหินมาแล้วดีทูอีเจ้านี้ไปน็อกโลกี้ได้แล้วพาราดอกว่าไงแล้วเวมอสเจ้านี้ไปน็อกมิสไซของทีวันเหมือนกันแล้วหลังหินพาราดอกยังเนียนอยู่แล้วมาตินไปเก็บมิสไซจากเกมไปแล้วลูดมาของวินเทอร์ลูดมาของวินเทอร์โดนลูดมาดีๆได้แต้มจากโลกี้ไปแล้วสแวงยิง cover อยู่ไกลๆพาราดอกไปน็อกวินเทอร์ได้แล้วอยู่ไฮไปเก็บคาราโทสครับออกจากเกมไป
แล้วดูให้คิวมาครับไป headshot ใส่พาดอได้เหมือนกันตัวนี้เซเดนครับไปน็อกทางด้านของมาตินได้แล้วอาร์มโจนไปน็อกโยนจุนได้เหมือนกันครับ
โอ้แลกกันไม่พักนะครับวาดัตเดอะเมอร์เดอร์ครับทีวันจบไปแล้วครับจบอันดับสิบไปอาร์มโจนได้แต้มจากยอนจุนไปเซเดนฮะเสร็จอาร์มโจนครับแล้วลักซี่ครับเจ้านี้ไปเก็บเบรกออกจากเกมของบ็อกซ์เกมมิ่ง
โอ้โห เอาละครับเมกาพาราดอกครับเก็บตายวงไปเหมือนกันตัวนี้และดูฮะชาซินครับไปโดนสแวักน็อกไปแล้วสแวักเนี่ยเก็บทางด้านของวินเทอร์ไปด้วยตัวนี้ ดี ทู อี ไปโดนน็อกจากไรเซนครับแล้วไรเซนเก็บ
แล้วโอ
ดี ทู อี ไป้เลยครับ
ถูกต้องครับอย่างที่บอกครับวิ่งมาแบบนี้ก็โดนไปแล้วครับแล้ววีซี่ครับน็อกฮะโดนคิวเมาน็อกไป
โอ้โห
แล้วเพโซนครับก็นี่ฮะชาซินก็ตายไป
เอาละครับดูคิวมาคิวมาเรียบร้อยครับแม่โดนสวนไปจากด้านของบาก้าเหมือนกันครับ
โอ้โหหลังขาดนะตรงนี้ครับแล้วดูครับยืนต้อนรับสลอนเลยครับสำหรับ King of Gamer Club สวัก
เอาละครับ
แล้วโดนสวนมาจังหวะนี้ซิกซอครับไปเก็บทางวีซี่ออกจากเกมไปไอช็อตจังหวะนี้ไปน็อกเบียร์ซีเอ็ดของ
โอ
อาร์ คิว Athena และไอช็อตเก็บเบียร์ซีเอ็ดออกจากเกมไป
้
RQ Athena จบอันดับเก้าแล้วครับ
งามซาตัวนี้แล้วบิกตอนครับไปเก็บบาก้าน็อกไปอีกเหมือนกันตัวนี้แล้วบาก้าครับได้คิวจากคิวมาไปก่อนนั้นนี้ครับ
เอาละคอนเซ็ปต์เปิดประตูหวังจะมาช่วยเพื่อนก่อนครับแล้วดูบอสซ่าจะไปชุบบาก้าครับโดนยิงจากระยะไกลแบบนี้ไม่น่าจะเป็นผลนะน่าจะชุบเพื่อนขึ้นมาได้ครับ
ใช่ครับ
ดูครับแปดทีกับยี่สิบเอ็ดชีวิตคอนเซปต์คอนเซปต์ scope คูณสาม เอ็ม โฟร์ เข้าไปในควันกวาดนิ้วดูรอบๆครับว่าเอ๊ะมีใครอยู่ในระยะนี้หรือเปล่า
เอาละครับแบบนี้ครับคอนเซปต์ คุมให้เพื่อนอยู่แล้วพี่เมย์ครับไปตายวงเรียบร้อยแล้วบ็อกซ์เกมมิ่งจบอันดับแปดไป
เจ็ดทีมกับยี่สิบชีวิตเอาส่วนคอนเซปต์คอนเซปต์สเปรย์มาจังหวะนี้ไปเก็บสแวักออกจากเกมสวยงามเมกาสตาร์จบไปแล้วอันดับเจ็ดแล้วลักซี่ headshot น็อกไอช็อตของทีมสเกตไปแล้วยูเลเวลอัพครับวิ่งมาสวดมนต์ฮะแล้วเอ้ยวงเฮ้ยคอนเซปต์ยิงฟรีแต่เขายิงสวนมาเจ็บแล้วเล็กจังหวะนี้ไปน็อกลักซี่ได้แล้วคอนเซปต์ไปเก็บสวนออกจากเกมไปครับ
โอ้โหดูครับแม่ในมุมนี้ครับท่านผู้ชมครับเหลือแค่นี้แล้วครับท่านผู้ชมห้าทีมนะ
แป๊บเดียวเท่านั้นครับห้าทีมสิบแปดชีวิตครับ
โอ้โห แล้วเหลือเกือบเต็มทุกทีมนะครับ
ถูกต้องครับแล้วก็ดัชจังหวะนี้ไปน็อกได้ครับไชเดอร์โดนน็อกไปของไซเนจี้และไอช็อตทีมซีเคตมาเลเซียแล้วหมายเลขห้าอยู่กลางวงเขาทิ้งใครเข้าไปครับมิกตอนเลสเอเลียนครับ
อืม เอาเลยครับ แมตทอยครับพยายามจะเคาะเคาะไปแล้วเป็นแมตทอยครับแม่ได้น็อกไมโครบอยไปเหมือนกัน
เฮ้ย สวยงามและคอนเซปต์ตรงนี้เป็นน็อกซักซี่มิกตอนเลเลียนโดนลุมยิงจากทีมซีเคตมาเลเซียและ King of Gamer ขับจากประเทศไทยครับท่านผู้ชมแล้วไลเซนจุ่ม
ใช่ครับ
smoke มาแล้วแมททอยไปเก็บไมโครบอยจากเกมไปเล็กซ์ครับนอนเนียนอยู่เป็น เอ็ม โฟร์ scope คูณสี่ขึ้น scope มาหวังจะพีไฟเข้าควันดูครับพลิกซ้ายพลิกขวาเอียงซ้ายเอียงขวาอยู่
ดูฮะยังยังหามุมปิดไม่ได้ครับแบบนี้แต่ว่าบิกเกตรอนครับน็อกอยู่สองนะครับ
โอ้ไลเซนรอดยากแล้วจังหวะนี้ไลเซนเรียบร้อยครับโดนเก็บไปลักซี่ไหลตายไปแล้วคอนเซปต์ก็ไปเก็บซักซี่ได้ไหลตายวิกตอร์เลเลียนจบอันดับห้ายูไฮปิดฉากไลเซนคนสุดท้ายไป
ใช่ครับ เอาละครับวอลเดอร์เบอร์เดอร์ครับโอ้โหมีรถเล่นจนถึงวงนี้ด้วยนะครับ
เฮ้ย จริงครับแล้ววดัสเอาฮะติดหินนิดหนึ่งขยับขยื่นมาแล้วไปข้างหน้าไม่พร้อมกันเลยโดนลุมยิงมาแล้วแมททอยจังหวะนี้เปิดฉากน็อกไปก่อนครับน็อกเวลมอสไปลามโจโดนน็อกไปเหมือนกันจากคอนเซปต์โดนลุมยิงสองทีเหมือนกันแล้วแมททอยเก็บอาร์มโจจากเกมไป
โอ้ เอาละครับผมซ้ำทันทีครับแมททอยครับเมื่อกี้นี้แล้วดูบาก้าส่วนเป็นส่วนน็อกข้างหน้าซิกซอว์ได้เหมือนกันแล้วกอดดาร์ไป headshot ใส่สไตรเดอร์ครับตัวนี้บาก้าไปได้ kill จากซิกซอว์ทันทีครับ
โอ้ทำไมมันเดือดขนาดนี้ท่านผู้ชมครับแล้วบาก้าคานอยู่คอนเซปต์ก็นอนเนียนไว้ก่อนแล้วแมททอย เอส แอล อาร์ เคาะมาเคาะมาก็ได้ไปน็อกวงมาคอนเซปต์ไปเก็บเวลมอสจากเกมไป
เรียบร้อย
valdus เดอะเมอร์เดอร์จบอันดับสี่
โอ้โหนี่ครับเทสครับเป็นอุปสรรคของทางด้านของมาตินแต่ตัวนี้บาก้าครับได้ kill จากทรเดอร์ไปเหมือนกันครับเมื่อกี้ซ้ำไป
เอาแล้วครับทีมซีเคทมาเลเซียกับ King of Gamer ครับว่ามีลุ้นที่สุดที่จะการได้แชมป์แล้วลุกลุกเทสเทสไม่รอดครับบอซ่าได้แต้มไปครับสวยงามแปด
อื ม
kill ไปแล้วครับสำหรับ King of Gamer ครับจากประเทศไทย
เอาละครับเป็นเศรษฐกิจไก่เหมือนกันตอนนี้ครับ kog ครับมีสามคนก็ตาม
หุย แล้ว kog อยู่ในวงครับพี่อาร์ตครับเอาเลยครับเนินต่ำด้วยครับต้องขึ้นมาดูวิวดูแล้วเขาขับรถฉีกขวาออกมาครับทีมซีเคมาเลเซียชนมาชนมาแล้วลงมาก่อนแล้วยิงสเปรย์มาของคอนเซปต์ประจำวันนี้ครับแล้วเปิดมาก่อนครับเป็นเล็กซัที่ไปน็อกบอซ่าได้
โอ้โห เอ้ย โอ้โหงามไส้ตัวนี้ คอนเซปต์พยายามจะนอนรออยู่แล้วเรียบร้อยครับแม่เร็กซ์อเกรสซีฟใส่ไปเก็บคิวบอสซ่าได้เหมือนกัน
โอ้แล้วดูเขาเขาขับรถฉีกออกมาแล้วยูไฮจังหวะนี้ไปน็อกคอนเซปต์ครับเขาฉีกซ้ายฉีกขวาออกมาโอบเราแล้วบาก้าจังหวะนี้ไปน็อกยูยูไฮไอไอช็อตได้เหมือนกัน
เอ้ย เอาเลยครับแบบนี้ยังไงอยู่หายสเปรย์มาเรียบร้อยทีมซีเครตครับดูครับนี่คือ
เรียบร้อยครับโอ้
map ranking นะครับ weekly ที่ผ่านมานะครับผมทีม Secret ครับเอาไปสามสิบสองแต้มนะครับนี่ครับสิบสอง
โอ้
kill นะ
ครับ
อันดับสองครับ King of Gamer Club นะครับผมยี่สิบสองแต้มครับอันดับสามครับ What the Murder ครับแปด แปด kill แล้วก็สิบหกแต้มนะครับ
ครับ
อันดับสี่ครับ Mega Star ครับสิบสี่แต้มครับ
อันดับห้าครับ Synergy สิบสามแต้มอันดับหกบิกตอนและเอเลียนสิบเอ็ดแต้มอันดับเจ็ด RRQ เทน่าครับแปดแต้มอันดับแปดครับ U Level Up จากไต้หวันครับเจ็ดแต้มครับนี่คือหน้าแรกอันดับหนึ่งถึงอันดับแปดครับ
ใช่ครับ เออ ถูกต้องครับทีมไทยอยู่หน้าแรกหมดเลยนะ
ถูกต้องฮะ เอาละครับมาดูหน้าที่สองอันดับเก้าถึงอันดับสิบหก เก้าครับ Box Gaming จากเวียดนามห้าแต้มสิบครับ ที วัน จากเกาหลีใต้ครับสามแต้มอันดับสิบเอ็ด สิบสองเท่ากันสองแต้มคือ จี เอ็กซ์ อาร์ Cell จากอินเดียและ Reject Scarlet จากญี่ปุ่นครับ
ใช่ครับหนึ่งแต้มเท่ากันหมดนะครับตัวนี้ครับฟรีสไตล์ครับ โอ อาร์ Esport ครับ ที เอส เอ็ม Entity แล้วก็ทีม ไอ ดี นะครับ มีเพียงแค่หนึ่งแต้มไม่มีคิวนะสำหรับเกมนี้
ถูกต้อง